สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ ป้าบัวจะพามาดูพริก เนี่ยค่ะ เป็นพริกต้นเก่าเนาะต้นเก่าที่ปลดระวางแล้วคือเราปลูกแล้วก็กินเม็ดไปหมดแล้วเขาให้เม็ดเราแล้ว มันเป็นพริกแก่พริกเก่าเนาะ บางคนเขาก็จะตัดค่ะตัดทำสาว ค่ะป้าบัวจะไม่ตัดค่ะแล้วก็ ป้าบัวจะมาบำรุงค่ะบำรุงเขาเนาะ ให้เขาออกดอกแล้วก็ติดเม็ดค่ะออกดอกติดเม็ดให้ได้ กินก่อนที่พริกใหม่เนาะพริกใหม่ที่เราจะปลูกใหม่เนี่ยค่ะเพราะว่าเขาเตรียม ติดดอกติดเม็ดให้เราแล้วเราก็จะมาบำรุงค่ะบำรุง เนี่ยค่ะ ป้าบัวก็บำรุงด้วยนมค่ะนมแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไป หลายรอบแล้วแล้วทีนี้ก็จะมาบำรุงเพิ่มค่ะบำรุงเพิ่มเป็นระยะระยะเนาะอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ค่ะก็เราก็จะมาบำรุงค่ะ อันนี้เขาได้น้ำฝนเนาะฝนตกมันก็จะแบบชุ่มฉ่ำแล้วสดชื่นแบบนี้ค่ะ ชุ่มฉ่ำและสดชื่นแบบนี้ ป้าบัวก็จะมา บำรุงค่ะบำรุงก็มี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะสูตรเก่าสูตรเดิมค่ะ นมก็นมที่หลานกินไม่หมดกินเมื่อคืนกินไม่หมดเนาะก็เอามาบำรุงแล้วก็มาตัวนี้เพิ่มเติม เล่นของสักหน่อยสารเคมีอันนี้ก็คือปุ๋ยเกล็ดค่ะปุ๋ยเกล็ดก็คือเป็นปุ๋ยโบราณโบราณเราสมัยก่อนสมัยเราปลูกผักตั้งแต่ เกิดมาก็เจอเลยค่ะเนี่ยปุ๋ยเกล็ดเนี่ยค่ะ ป้าบัวก็เพิ่งซื้อมาใช้นี่แหละเมื่อก่อนที่เป็นสาวๆที่ปลูกผักตาม ข้างคลองนี่ก็ใช้ปุ๋ยเกล็ดนี่ก็พอมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เลิกใช้ไปทีนี้ซื้อมาค่ะป้าบัวซื้อมานี่1 กิโลค่ะก็เราก็จะมาเอาใส่น้ำเนาะใส่น้ำลดต้นพริกค่ะอย่าใส่เยอะนะคะถ้า เป็น ผักอ่อนๆนี่เขาก็จะยุบนะคะแต่เป็นพวกพริกมะเขือต้นเก่านี่มันแข็งแรงแล้วก็คงจะไม่เป็นไรน้ำเนี่ยค่ะประมาณ อันนี้มันก็เกิน5 ลิตรแล้วมั้ง เนี่ยค่ะ ป้าก็จะใส่1ช้อนค่ะ5 ลิตรต่อ1ช้อน เอาอีกสักหน่อยเนี่ยค่ะ สักช้อนครึ่งเนาะนี่ใส่ลงไป มันเหมือนน้ำตาลค่ะทุกคนเราต้องเก็บให้ ดีๆแล้วก็ปิดฝา เพราะว่ามันจะเป็นก้อนเนี่ยค่ะ จะเป็นก้อน อันนี้ปุ๋ยเกล็ดนี่ก็จะทำให้ เม็ดดกค่ะเม็ดดก อันนี้นม หลานกินไม่หมดเมื่อคืนนี้ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เล็บป้าบัวก็ดำดำ วันนี้จะตัดสักหน่อยเอาใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็กะเกณฑ์เอาเนาะ กะเกณฑ์เอา ค่ะ ค่ะ โจกเลยค่ะ โจกเลยขาตั้งกล้องป้าบัวก็ เสียแล้วที่หมุนขึ้นหมุนลง เกลียวมันอันนี้แล้วค่ะเกลียวมันเขาเรียกเกลียวหวานเนาะ เนี่ยค่ะ เรา ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ เราก็ลดลงไปเลยค่ะ นี่ นมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกลิ่น หอมเลยไม่เหม็น เนี่ยค่ะ ลดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ดอกของเขาก็จะติดดอกดีค่ะติดดอก ติดดอกติดเม็ด เนี่ยค่ะ มาดูด้านนี้นี่อ่ะ เนี่ยค่ะ เป็นพริก ต้นเก่า เนี่ยค่ะ อันนี้ต้นมะกรูดลดลงไปเลยค่ะ ต้นมะกรูด จะได้มีใบให้เราได้เก็บกินนี่ใส่ลงไปเลย เนี่ยค่ะ ด้านนี้ อันนี้คือทางโคนค่ะ คือบำรุงทาง โคนทางราก ถ้าทางใบเราก็ใส่ฟอกกี้เนาะใส่ฟอกกี้ ใส่ฟอกกี้ฉีดพ่นทางใบค่ะ มาค่ะมาด้านนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราบำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ปุ๋ยเกล็ดค่ะนมค่ะ นมบูดนมเก่าเนาะนมบูดนมเก่าของหลานๆค่ะไม่งั้นเราก็ซื้อเป็นกล่องเนาะกล่องละ10 บาทค่ะ เพื่อจะมาลดต้นพริกต้นเก่า เพื่อเขาจะได้เนี่ยค่ะ ติดดอกขั้วเหนียวค่ะดอกไม่ร่วงไม่หล่นค่ะดอกดกค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มเป็นดอกแล้ว เนี่ยค่ะ ถ้าเราบำรุงเขาก็จะ ติดดอกติดเม็ดให้เราค่ะ ให้เราได้เก็บ กินเนาะเนี่ยค่ะ นะคะประมาณนี้ เดี๋ยวป้าบัวก็จะผสมรสอย่างอื่นด้วยค่ะหลังกล้องนะคะ อันนี้ป้าบัวทำให้ดูค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ให้ป้าด้วยเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็กดติดตามไว้ค่ะคอมเมนต์ไว้ค่ะป้าจะเข้าไปเยี่ยมนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ